โอ้เสื้อตัวใหม่ที่พี่ซื้อให้เป็นยังไง ถูกใจไหมคะ
แต่ตัวพี่ใส่ไม่ได้นี่เหรอคะ
เอาละ พี่ใส่ไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับครูสาวบ่าวทหารวาซานนะครับ ในช่องจ่าโอเล่เช่นเคยนะครับ มือนี้ห้อยพาพี่น้องไปซื้อส้มตำนะครับ เป็นส้มตำนะครับ
อยากกินหลาย
ชื่อร้านว่าแซ่บลืมผัวใช่ไหมครับพัชรี
ใช่ค่ะแซ่บหลาย
นะครับ ร้านนี้พัชรีมักหลาย
สอบหลาย พัชรีสอบหลายร้านนี้ ก็เลยโอนอัวพี่โอเลว่าอยากกิน
โอ้ย ก็เลยจะไปอุดหนุนคือเก่าครับ ไปกินคือเก่าเนาะเมื่อนั้นก็ซื้อตำกุ้ง ทูโทนนะครับ เป็นกุ้งสดกุ้งดิบนะครับอย่างละเคืองเนาะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะไปตำเอาอันเก่าอีกละแล้วก็จะแวะเขาไปหาแม่อยู่บ้านนะครับ ไปสู่แม่กินน้ำนะครับ นี่ เดี๋ยวใกล้จะฮอดแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวออกจากค่ายไปก็เลี้ยวซ้ายนิดหน่อยนะครับก็ถึงครับ เดี๋ยวไปตามไปเบิ่งกันที่ร้านเลยครับบายไปเลยพัชรีพลขับของเรา
จวดเลย
จัดจัด แล้วตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าร้านแล้วนะครับส้มตำแซ่บลืมผัวที่เราได้บอกมาพัชรีมื้อนี้เฮาจะกินตำหยัง
ทำอะไร
นี่เอื้อยกำลังตำอยู่ เอื้อยมีเมนูแนะนำหยังบ่ครับ ตามนั้นเลยครับวสันตามรายการปะเราไปดูรายการกันนะครับ ไปเลยพัชรีปะไปเรียกเอา วันนั้นเรากินกุ้ง ทูโทน นี่นะครับ เมนูของเราก็จะมี นี่อะไร ยำปลาหมึกยำกุ้งสดนะครับ อุ้ยมากมายไก่กองเลยครับพี่น้องหลายหลาย หลายเมนูครับ นี่ ราคาแต่ละเมนูก็จะอยู่นี่นะครับเห็นบ่ ราคากับประมาณ60 ถึง 100ครับ ราคากับบ่ได้แพงอ้าววันนี้พัชรี เป็นคนเลือกแล้วกันจะเอาอะไรคะ
เอาตำอะไรดีคะ
ที่ว่าเอาตำอยากกินตำเหมือนเดิมตำกุ้งทูโทนอ่ะ
ก็ได้นะตำกุ้งทูโทน
นี่ แมน
เมื่อไหร่จะแซ่บ
เอานมจีนด้วยนะวันนี้
เอาขนมจีนด้วยวันนั้นก็เอาขนมจีนแล้ว วันนี้ก็จะเอา
แล้วก็เอาตัวนี้ด้วยไหมอะไรที่เธอทำวันนั้นเธอเอาตัวไหนไปวันนั้น อือฮึอันนี้อะไรมี
ใช่หนูอยากกินหมี่
เออเป็นหมี่นะครับ
เอาอันนี้นะ
เออกากหมูเป็นกากหมู ดูเมนู ไหน เอาข้าวปุ้นด้วยบ่นี่ข้าวปุ้น โอ้ถาดปักใหญ่นึงกินให้เบิดเออ อันนี้เป็นตำยังครับเอ้ย
เออ ตำทะเลรวมค่ะ
โอ้ทะเลรวมครับ ยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยคุณมองนี่ล่ะ มันแบบมันได้หลายแห้งอะครับ ได้หลายจนแบบน่ากลัว กินสองคนนี่แทบจะบ่เบิดนะแต่สำหรับโอเลกับพัชรีก็กินเบิดคือเก่าครับคุณ
กินเบิร์ดคือเก่าเทื่อก้อนได้บักหลายหนูก็กินเบิร์ด
อุ้ย <laughs>
หนูชอบสายบัว
มักสายบัวหลายว่าซั่นโอ้ยเอื้อยเราก็ใส่ให้บักหลายหนึ่งมื้อนั้นเบิดคือเก่าครับ
เอื้อยเพิ่นแถมให้บักหลาย้เลย
โอ นครับพี่น้องโอ้อันนี้ไม่ใช่ของเรา
100 บาทจ้าโอ้อุ้ยน่าอร่อยมาก
อันนี้100 บาทแล้วครับ อุ้ย ปะไม่ใช่ของเราของลูกค้าท่านอื่น
<laughs>
อ้าวและตอนนี้ก็ถึงคิวของเราแล้วนะครับไป
เราสั่งตำทูโทน
เพื่อเราจะตำให้ เขาเอาเป็นกุ้งทูโทนนะครับพี่น้องจะเป็นตำกุ้งซุปกับกุ้งดิบเนาะ ผสมกันนะครับนี่เป็นคิวของเราแล้วบุกถึงหลังบ้านเลยครับ
ครั้งที่แล้วเอื้อยเพิ่นให้สายบัวบักหลายหนึ่งแต่ว่าเฮาก็กินเบิดคือเก่าเพราะว่าแซ่บ
นี่นะครับสำหรับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับกะพิกัดก็อยู่ง่ายๆครับอยู่หน้าประตูแดงครับ ขั้นเอาออกมาจากค่ายทหารนะครับกะเลี้ยวซ้ายลงมาประมาณ100 เมตร200 เมตรนะครับตัวนี้ กะถึงแล้วครับเพิ่นจะเขียนไว้ส้มตำเจ๊หนึ่งว่าซั่นนะครับแล้วก็ วงเล็บนำนะครับว่าแซ่บลืมผัวนะอันนี้เราเป็นจุดเด่นของร้าน คนก็จำติดปากมาว่านี่นะครับส้มตำแซ่บลืมผัวคืออย่างผมนี่ซื้อไปเขาก็บอกเขาว่าส้มตำแซ่บลืมผัว แม่นบ่พัชรี
แซ่บลืมผัว
แซ่บลืมผัว
แซ่บอีหลี
แต่ลืมข่อยบ่ได้ดอกเจ้า แต่เจ้าลืมข่อยบ่ได้ดอก
ลืม ละ
โอ้ยจะบ่ลืมง่ายแท้
กินดู กินดูละลืมละ
ปะออกไปไปกรีดเอื้อยเพิ่นเพิ่นจะเฮ็ดบ่คล่องอ่ะเดี๋ยวถาเบิ่งตอนเสร็จนะครับจะถ่ายให้ดูอีกเทื่อนึง ตรงนี้เอาอีกไหม
ของกินกับก็มีหลายๆเนาะ
แมน
ของกินกับเอื้อยเพิ่นก็หลายมีทั้งตำทั้งยำ
แมนอุ้ยนี่เด้ข้างหน้าก็มีเมนู
อืม
นะครับ เมนูติดข้างหน้าเลยหูนยาวไปนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับจุดเด่นของทางร้านของเราก็จะเป็น แซบลืมผัววาสันเด้อพี่น้อง อ่ะกินแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้ออย่าลืมอีหลีเด้อโดยเฉพาะพัชรีนี่ลืมบ่ได้เด้ นี่ครับของ แล้วก็จัดร้าน ของใหม่ๆสดๆครับมะเขือเทศ ปูน สดครับแม่ค้า ตำอุ้ย ตอนนี้ก็ตำแล้วแล้วไปจะเบิ่งตอนใส่ถุงนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> จะบอกว่า ถุงใหญ่มาก
แม่ค่ะก็สวยเด้อค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะราคานี้ได้เหรอ100
หนูชอบ
บาท
เออ หาอย่างนะคะ 100 บาท
เนี่ย ใส่ถุงแล้วครับ นี่ วันนี้ก็เตรียมเครื่องแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าราคานี้ จะได้ เน้นๆครับเน้นๆข้าวโพดกับให้เป็นปูด
ให้เป็นฟัก <laughs> แม่ค่ะก็สวยตำก็แซ่บแซ่บ
ให้เป็นปาก กินกัน อ้วน กินกันแบบโอ้โหจุกๆไปเลยครับ ปูน
ไม่ใช่ถุงค่ะกระสอบ
เป็นกระสอบเนาะ
กระสอบละ 100
ไม่ใช่ถุง นี่โอ้ย
โอ้ใหญ่มาก
เน้นๆเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มากรีดกันอยู่นี่ล่ะเหยียบขากันล้มอยู่นี่ซะ
ใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มาก
โอ้พูดนะครับ
เฮ้ยนี่
100 นะครับ
อันนี้เป็น 4 555จ้า
โอ้ทั้งหมดนี่นะครับ
155 บาทโอ้
155 บาท ครับผม โอ้แถมด้วยนะครับแถมของหวานพร้อมขอบคุณครับได้แล้วโอ้โห
แถมแถมทุกรอบ แถมทุกรอบ รอบเมื่อกี้เขาก็ได้แถมไข่สาใจแห้ง
แซ่บ สะใจไปเลย แมนรอบก่อนเท่ากับ
รอบก่อนได้แถมไข่นี่สายบัวหนูชอบไหมค่ะก็ใส่ให้หนูบักหลายเลย
ได้ของแถมเหมือนกัน ว้า แมน
แต่หนูก็กินเบิดคือเก่า
เรียบร้อยแล้วครับ
โอนค่ะ
สแกน นี่ ได้ นี่ครับพี่น้อง เต็มๆ เลยครับ ถุงใหญ่ๆ นะครับ ไม่ใช่ถุงเลยแหละ เรียกว่ากระสอบก็ว่าได้ <laughs> นะครับ
กระสอบใหญ่แฮง
เนาะ อย่างหลายนะครับ เอา
ไอ้ข้าวโพดเป็นฝักอะ
เป็นฝักเลยนะครับ ไป เดี๋ยวหลังจากนี้เฮาก็ไปหาแม่กันครับ พอดีจะเข้าไปเฮ็ดชั้นให้แม่นำครับ ชั้นวางของเพิ่นอยากได้ เพิ่นมีไม้อยู่หั่น เห็นบ่ ให้โอเล่ อุ้ย ลืม กลับไปเอาลัง
ของมือ
เออ โอ้ย เกือบนะครับ
เฒ่าแล้ว เฒ่าเลย
และหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไป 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 กลับไปเอาก่อน